ฉันต่อเรือด้วยหัวใจ เตรียมพร้อมเดินทางไป ท่องทะเลดูสักที คลื่นลมนั้นรุนแรงรู้ดีแต่เสียงหัวใจที่มีบอกฉันให้ลองออกไปเผชิญกับมัน หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝันต้องขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที ในบางครั้งมันต้องเสี่ยงแม้รู้ว่ามีเพียงเศษเสี้ยวที่จะสมหวัง แต่หากเสียงหัวใจร้องดังเกิดมามีเพียงหนึ่งครั้งลองใช้ครั้งหนึ่งกับฝันให้มันได้รู้ หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝันต้องขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที
มีใครเคยบอกไว้ ว่าอย่าอยู่อย่างอยาก เลือกแล้วต้องลองให้รู้ แม้คลื่นลมจะแรง จะขอนำเรือไปสู่ ต้องลองให้รู้กันไป
หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่
เรามีความหวังนะว่ามันต้องสำเร็จ เราคิดในแง่ที่ว่า ผมอยากจะคิดอีกอย่างหนึ่งให้ทุกคนคิดใหม่ว่า สมมติว่าเราแข่งกีฬานะครับ เฮ้ยไม่เป็นไรนะเล่นเต็มที่แล้ว แพ้นิดเดียว 1-0 เราคิดใหม่ละไม่ได้แพ้ไม่ได้ 1-0 ก็แพ้ อย่าลืมนะครับ 1-0 ก็แพ้ไม่ได้เราเล่นต้องชนะระหว่างเล่นไปเนี่ยต้องคิดเสมอว่าชนะอย่างเดียว มันจะได้มีสร้างกำลังใจให้ตัวเองเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยต้องคิดว่ามันสำเร็จแล้วก็มุ่งไปให้ได้มุ่งไปให้ได้หาจุดหมายให้มันได้จริงๆ
แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝัน ต้องขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที